What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Trade Together เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาลองเทรดกันดูอีกหนึ่งวันนะครับ อันนี้พอร์ตของเดือนนี้นะฮะ เดือนกันยาเริ่มต้นที่ 8,000 ตอนนี้เดินทางมาได้ 13,782 บาทแล้ว เติบโตมาได้อยู่ที่ 83% กว่าๆแล้ว วันนี้ก็จะมาเทรดกันด้วยขนาดไม้ 441 บาทนะครับ ใส่ไปเลย โอเค มาเทรดกันเลยครับ อย่าลืม เราต้องเปิด Trading View ควบคู่ไปด้วย
All that's left is a window to my soul.
1 2 3 4 5ดูที่เขารับอะไรมา
Come and get it.
เขารับแรงขายตรงนี้มา มีแนวข้างล่างนี้น่าสนใจ เบรกเทรนขึ้นกำลังจะทำเป็นเทรนลง เราอยู่ใน time frame 5 นาทีนะครับ ลองมาดูกัน โอ้โห UT 40% น่าจะเทรดไม่ได้แล้ว
Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again.
ถ้าหลุดเทรนจะสวยมากเลย ถ้าไม่หลุดก็ไปรอแถวๆนี้ นี่นะครับ ถ้าไม่หลุดเนาะ ถ้าไม่หลุดเส้นนี้ ต้องใช้ Trading View ช่วยเลย เป็นขึ้นมา sideway แล้วก็กำลังจะเป็นเทรนลงเนาะ เผื่อใครมองภาพไม่ออกนะครับ มัน slope ขึ้นมา sideway ตอนนี้กำลังทำเป็น channel ลงมาเนาะ ยังเทรดไม่ได้เลยสักครู่นะครับ ต้องรอก่อน
I can't find my way back to you until you make amends with the demons you've been through.
ผมจะเทรดอยู่คู่เงินเดิมๆเนาะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์จ่ายเยอะอยู่แค่ 4-5 คู่นี้เอง สลับกันไปสลับกันมา
You find your way back home.
นิ่งเลย
You find your way back home.
ตอนนี้ ถ้ากราฟมันทรงๆอย่างนี้เราก็เทรดไม่ได้อะดิเนาะนี่ทุ่มครึ่งแล้วไม่เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานยังมีแรงวิ่งเยอะมาก นิ่งเลย นิ่งอย่างนี้ก็เล่นยากนะครับอย่างนี้
Don't let me drown.
ไม่ขยับเลย
Don't let me drown. Don't let
5 นาที 5 แท่งเลยนะเนี่ย ทำไมกราฟ Quotex ไม่มา แต่ใน Trading View มันวิ่งนะ วันนี้ตัดสินใจไม่เทรดแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันแปลกๆเนาะ Quotex กับ TradingView มันไม่สอดคล้องกันเลย อย่างเช่น AEA ดูนะฮะ มันก็ไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ เห็นไหม มันแปลกๆ แล้วมันไม่เคลื่อนที่ราคาให้ผมเลย แม้แต่จุดเดียว อาจจะต้องมีการถอนเงินแล้วนะอย่างนี้ เพื่อลดความเสี่ยง TradingView ก็วิ่งปกติเนาะ
Leaving you alone until you find your way back home.
งั้นวันนี้เรามาทำการถอนเงินดีไหมงั้นวันนี้เราทำการถอนเงินกันก่อนดีกว่านะครับ มาบอกวิธีการถอนเงินกันเลยแล้วกัน ไปที่ถอนเงินนะครับ ถอนเงินจำนวน 14715 เลือกจังหวัดนะครับเราก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรเราไป เอ้ยไม่ใช่เบอร์โทร ขออภัย ใส่หมายเลขธนาคารไปนะครับ ใช้ ธนาคารเดียวกับที่ฝากไปเนาะเพื่อ จะไม่มีปัญหาภายหลังนะ กดยืนยัน ทีนี้เราก็ กรอกรหัสที่เขาส่งมาให้นะครับ ในอีเมลเนาะ เราก็ไปเอารหัสในอีเมลที่เขาส่งมา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเทรดกันใหม่ วันนี้กราฟไม่โอเค โอเคเขาส่งมาให้แล้ว โอเค อันนี้ เขาบอกว่าเราจะได้รับเงินภายใน48 ชั่วโมง รอไปก่อนนะครับ ประมาณ 2 วัน ก็อันนี้คือทำการยอดเงินที่เราถอนออกมา มี ทั้งทุนและกำไร กำไรก็อยู่ที่ประมาณ 6,700 กว่าบาท ก็เดี๋ยวลองมารอลุ้นกันดูก่อนนะ ก็ถอนหมดเลยแล้วกัน หรือจะจบเดือน คือรอขึ้นเดือนใหม่ไปเลย วันนี้ก็วันที่ 21 ละ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เรื่องนี้ วันนี้ก็ไม่ได้มีการเทรดเนาะ เพราะว่ากราฟมัน ไม่มีให้เราเทรดอะ กราฟมันไม่เคลื่อนที่ แบบนี้เราก็เล่นยากครับ เนี่ย โอเค ผ่านไปนะครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะครับว่า ใช้ การถอนเงินครั้งนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใช้เวลาถอนเงิน ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะ สั่งถอนไปเมื่อวาน วันนี้ก็ได้แล้วแหละ ไม่ถึง 24 ชั่วโมง ถือว่าค่อนข้างจะรวดเร็วเลย ถ้าเทียบกับ iq option เนาะ แต่แพลตฟอร์มอะไรการเทรดกราฟเกิร์ฟอะไรเงี้ย ผมยังให้ iq option อยู่นะ ยังเป็น binary ที่ผมชอบเทรดมากที่สุดอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ ในวันต่อไปผมคงไม่ได้มาเทรด Quotex แล้วนะครับ เพราะว่าผมจะเทรดวันนี้วันสุดท้าย เพราะว่า ดูจาก เทียบ Trading View กับกราฟของตัว Quotex เองมัน ไม่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสาเหตุนะฮะที่ ผม ป้องกันความเสี่ยงโดยเลือกที่จะไม่เทรดกับโบรกนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิป ท้ายคลิปนี้อีกทีหนึ่ง คลิปสั้นๆครับสักประมาณ 1 นาทีนะ ก็ ไว้ให้เพื่อนๆ ประกอบ การตัดสินใจว่า จะเลือกเทรดกับโบรกนี้ดีไหม คือผมให้ 5 ดาวในสำหรับ เรื่องการถอนเงินนะ แต่ในเรื่องกราฟเนี่ย ผมยังไม่การันตีนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไป เทรด Forex แทนแล้วแหละ เพราะว่าใน Binary ผมยังไม่เจอโบรกที่ผมถนัด แล้วก็ที่ผมชอบจริงๆ ก็สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าจะเทรดโบรกนี้ดีไหม อยู่ท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ออเดอร์นี้ นี่ครับเหตุผลที่เข้าอยู่ประมาณ อันนี้ใน time frame 15 นาทีนะ ปลายไส้นี้พอดี ถ้าย้อนดู ก่อนหน้านี้แท่งนี้มันไม่ใช่สีแดงนี่ใช่ไหม ทะแม่งทะแม่งแล้วโบกนี้ เดี๋ยวต้องหาโบกใหม่เทรดแล้วมั้งเนี่ย เหมือนจะเป็นแท่งอ่อนแรงของสีเขียวนะ ถ้าจำไม่ผิดแท่งนี้ เดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็แดงอะไรของมัน
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel.